สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Garage Hub วันนี้เราจะพาไปพบกับยานยนต์แห่งอนาคตที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีล้ำสมัยและความสะดวกสบายระดับพรีเมียม รถบ้านพลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุด Electric RV Camper 2026 รถบ้านไฟฟ้าที่สร้างขึ้นเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่รักการท่องเที่ยวและการใช้ชีวิตอิสระ รถคันนี้ไม่เพียงแต่เป็นยานพาหนะสำหรับการเดินทางเท่านั้น แต่ยังเป็นบ้านเคลื่อนที่ที่ครบครันด้วยฟังก์ชันและเทคโนโลยีทันสมัยในทุกมุม Electric RV Camper 2026 มาพร้อมระบบขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังแรงสูงและแรงบิดมหาศาล ทำให้การขับขี่ราบรื่นและเงียบกว่าที่เคย วิ่งได้ระยะทางมากกว่า 550 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และรองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถเติมพลังได้กว่า 80% ภายในเวลาเพียง 40 นาที นอกจากนี้ยังมีแผงโซลาร์เซลล์ติดตั้งบนหลังคาที่ช่วยชาร์จไฟฟ้าในระหว่างจอดพัก เพิ่มความประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ดีไซน์ภายนอกของ Electric RV Camper 2026 ถูกออกแบบอย่างล้ำยุคด้วยเส้นสายโค้งมนที่เน้นความลู่ลม ไฟหน้าแบบ LED Matrix อัจฉริยะพร้อมระบบปรับตามสภาพถนน หลังคาสามารถยกสูงขึ้นอัตโนมัติเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยขณะจอดพักได้ และยังสามารถเปิดออกเป็นหลังคากระจกพาโนรามาขนาดใหญ่ให้ชมวิวได้รอบทิศทาง ล้อขนาดใหญ่พร้อมระบบกันสะเทือนแบบปรับระดับอัตโนมัติช่วยให้ขับขี่ได้อย่างมั่นคงทั้งบนถนนเรียบและทางวิบาก ภายในของ Electric RV Camper 2026 เปรียบเสมือนบ้านหรูขนาดย่อมห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียมให้ความรู้สึกอบอุ่นและทันสมัย พื้นที่นั่งเล่นสามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องรับประทานอาหารได้อย่างง่ายดาย เตียงนอนขนาดใหญ่สำหรับ 2 คนพร้อมฟังก์ชันปรับอุณหภูมิ ห้องครัวครบครันด้วยอุปกรณ์ทันสมัย เช่นเตาไฟฟ้าตู้เย็นขนาดใหญ่และไมโครเวฟ รวมถึงห้องน้ำที่มาพร้อมฝักบัวและเครื่องทำน้ำอุ่นในตัว ระบบไฟฟ้าภายในสามารถเชื่อมต่อกับแบตเตอรี่ของรถหรือใช้พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์ได้อย่างอิสระ ด้านเทคโนโลยี Electric RV Camper 2026 ติดตั้งระบบ Smart Living ที่ควบคุมได้ผ่านหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่หรือคำสั่งเสียง เช่นการควบคุมไฟระบบปรับอากาศและการจัดการพลังงาน นอกจากนี้ยังมาพร้อมจอสมาร์ททีวีขนาด 55 นิ้วพร้อมระบบเสียงรอบทิศทาง 3D ที่ให้ความบันเทิงระดับโรงภาพยนตร์ระหว่างการเดินทาง รองรับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi ภายในรถเพื่อให้คุณทำงานหรือดูหนังได้ทุกที่ ในด้านความปลอดภัย Electric RV Camper 2026 มีระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะครบชุด ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับตามรถหน้า ระบบเตือนการชนระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยเปลี่ยนเลน และกล้องรอบคัน 360 องศา เพื่อเพิ่มความมั่นใจขณะขับขี่หรือจอดในพื้นที่แคบ นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบ เช่น Eco สำหรับการประหยัดพลังงาน Comfort สำหรับการเดินทางยาว และ Adventure สำหรับเส้นทางธรรมชาติ สิ่งที่ทำให้ Electric RV Camper 2026 แตกต่างจากรถบ้านทั่วไป คือความสามารถในการเป็นบ้านพลังงานอัตโนมัติจริง ๆ ไม่ว่าจะอยู่กลางทะเลทรายหรือบนภูเขา รถคันนี้ก็สามารถผลิตไฟฟ้าใช้เองได้จากระบบโซลาร์เซลล์ และมีระบบกรองน้ำสะอาดในตัวเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการออกไปใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติ โดยไม่ต้องพึ่งพาแหล่งพลังงานภายนอก นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ ที่สามารถตรวจสอบระดับพลังงานสถานะระบบไฟฟ้า และควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ได้จากระยะไกลเพิ่มความสะดวกและปลอดภัยในทุกสถานการณ์ Electric RV Camper 2026 คือการปฏิวัติแนวคิดของรถบ้านยุคใหม่ ที่ผสมผสานระหว่างความหรูหราเทคโนโลยีอัจฉริยะและพลังงานสะอาด สำหรับใครที่กำลังมองหารถบ้านที่ตอบโจทย์การเดินทางแบบยั่งยืนและอิสระ Electric RV Camper 2026 คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบมันไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานพาหนะ แต่คือประสบการณ์การใช้ชีวิตแบบใหม่ที่เชื่อมโยงเทคโนโลยีเข้ากับธรรมชาติได้อย่างลงตัว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Garage Hub เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์ใหม่ล่าสุด รถบ้านพลังงานไฟฟ้าและนวัตกรรมยานยนต์จากทั่วโลกแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ